Hi, Super Pets. We don't want to spoil the surprise.
<laughs> You guys are here! Hmm. But not everyone. Where's Astra and Astropet?
They're off on a special... Hey, let's take a birthday picture. Base mission.
Oh, okay. Oh, yes! Yes!
Somebody needs a package. Storm and I have to go to the control
ไปเลยเหรอลูก
หยอกเล่น
เอ อ
ผมเอาโอวัลตินเย็นครับ
โอวัลตินเย็น นมเย็นหวานน้อย
นี่พี่หยวน พี่หยวนรู้ไหมว่าเจ้าซับอ่ะเขาเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ชัวร์แน่นอนสิครับ
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์
เมี่ยงปลา
Fish
ปลาไหล
Fish Slider ปลาหมอ Fish Doctor
แหมเรียนอินเตอร์ที่ไหนเนี่ยจะได้ไม่ส่งลูกเรียน โอ้โห Fish Slider Fish Doctor ถ้างั้นอย่าเพิ่งดื่มเลยน้ำเนี่ย นี่ชาบูมาแล้วครับ โอริวมาแล้วครับ เอาชาบู เป็นไรลูกทำไมทำหน้าเครียดๆอะลูกเอ้ย
ชาบูเขาโดนแม่บ่นมานะครับ
แม่บ่นเรื่องอะไรครับ
ก็แม่บอกให้ชาบูเก็บผ้า แล้วแม่ไปทำธุระกลับมาตอนสามทุ่ม แม่ก็บอกว่าทำไมยังไม่เก็บผ้า ชาบูก็เลยบอกแม่ไปว่า
ว่า
ก็ฝนมันยังไม่ตก แม่ก็บ่นชาบูใหญ่เลยอ่ะ ผมผิดอะไรอ่ะ
ก็นั่นนะดิ เดี๋ยวพี่ไปด่าแม่ให้เฮ้ยชาบู ไม่ต้องรอฝนตกแล้วค่อยเก็บผ้า ถ้าผ้ามันแห้งก็เก็บได้แล้วลูก
สามวันผมก็คงยังไม่เก็บอ่ะ ถ้าฝนยังไม่ตก
ประทับใจในความซื่อ เออดื่มดื่มซะนะลูกนะ
พี่วะ น้ำที่ผมสั่งยังไม่ได้เลยครับ
เอ้าโยยังไม่ได้เหรอลูก ยังไม่ได้แสดงว่า ยังไม่ได้ชง <laughs> แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ลูกค้าสามคนด้านหน้าเรื่องเยอะอ่ะ